ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะฮัลโหล
นายได้ยินผมไหม
จูวอนเหรอเย็ดเข้ขาวจัด
โคตรรวยอ่ะเพื่อน
ผ่องจัด ไม่เจอแป๊บเดียวเกาหลีจัดเกาหลีดงจัด เบอร์เหรอ
ช่วงนี้ดูแลตัวเองนะ
71848ครับ
แต่อัพมันอยู่ไหนวะ
ไปแต่งรถมั้ง นู่นมันอยู่นู่นอยู่
บอส ผับยังสวยนะบอส
ใช่เหรอ
เออผับโคตรสวยเลยห้องส่วนตัวด้วยแต่ผมเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้แล้วนะ20
เออ
คน
เย็ด จัดไป เอ้ยแต่ว่าลองไปคุยแอดมินดิว่าแบบไอ้เนี่ย
ผมบอก ผมคุยแล้วเรื่อง
อยากเสนออะไรพวกเนี้ย
ผมลองคุยแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่ามันจะมีกิจกรรมแจกลำโพงอะไรเนี่ยแหละต้องไปประกวดอะไรก็ไม่รู้
เขาเดี๋ยว อ๋อ
เขาจะให้รางวัลเป็นลำโพงอะเอาไว้เปิดเพลงในผับนั่นแหละ
จัดเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเอ้ยว่าในที่เนี้ยน่าจะอันนี้ไว้ย น่าจะแบบ
ใช่ใช่ใช่
เจียวจ้าวอ่ะ
ใกล้อยู่เจอคนใหม่ๆแล้วก็มันก็ community อยู่นะในตรงผับอะเห็นยืนคุยกันก็โอเค
จำคนนี้ได้ปะ
ใครอะ
ลองไปคุยลองคุยดิ หมอครับฉีดยาหน่อยครับ
เหรอครับ คุณ
อ่า ว่าไงคะว่าไง
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อแซมค่ะ
ไม่คุ้นนะบอสผมจำไม่ได้
เป็นทีซีไง
เราก็ไม่คุ้นเหมือนกัน
อ๋อไม่ค่อยมาดีซีนี่หว่าลืมไป
ใช่ใช่ผมไม่ค่อยไปทีสิ เขาบอกเลยทำรถโลตอนเนี้ยโคตรรวยแต่ยังไม่มีทุน
เหรอ
<laughs> ไม่ใช้เวลาอีกนานอะ
โลนี้รวยบ้าเลยปะ
รออะไรล่ะรวยเละแน่
เอางี้ ฝากเขาหน่อยได้ปะ แนะนำวิธีเขาอะทำงานอะที่เนี่ย
อ๋อได้ได้ได้ฟาร์มงานขาวเงี้ยเหรอ
พาเขาหาเพื่อนอะไรเงี้ยเผื่อพาเขาไปเจอสังคมใหม่
โอเคได้เลย
ฮะ
คุณแซมแล้วผมจะพาคุณไปทัวร์งาน
ขอบคุณค่ะ
ๆ
ขอบคุณค่ะ
เขาเป็นเหมือนพวกเหมือนเขาเหมือนอารมณ์แบบคนที่ปิดกั้นหน่อย
เขา เขาฟาร์มเป็นปะเนี่ยอ๋อเป็นหน่วยงานอย่างเดียวมาก่อนอะ
ๆทำเป็นหรือเปล่าเขาถามมาครับ
ทำเป็นมีมือก็ทำได้
เขาจะตั้งแก๊งอะแก๊งชื่อแก๊งล็อกเก็ตอะแก๊งอะเขา
ฮะ
เอาตึงเลย
ไม่ใครบอกตั้ง
หัวหน้าชื่อฟูจิโอทามาโดะอะ
แซวมั่วซั่ว
หัวหน้าแก๊งเขาอะแก๊งล็อกเก็ตอะ ใช่ไหมใช่ไหมครับ
มีกี่คนแล้วครับ
โอ้มีประมาณ100 คนแล้วค่ะตอนนี้
โอ้โหย
เยอะปะ ว่าตั้งแบบสักสามสาขา เจ็ดวันทูทรี
สร้างมาตีใครครับเนี่ย
ถ้าเขาถ้าคุณถามทำไมว่าเขาจะมีไอ้นี่ไหมคุณจะไปเป็นเหรอ
ไม่ค่ะไม่เป็น เดี๋ยวที่นู่นน้อยใจ
เอ้า
ผมคิดว่าจะย้ายถิ่นฐานเลยวะเนี่ย
เขาคงมาหาอะไรใหม่ๆเขาบอกอยู่เมื่อกี้ ไม่ได้ย้ายหรอกมั้ง
กำลังคิดอยู่ค่ะ ถ้าที่นี่มีอะไรที่แบบว่าบันเทิงก็อาจจะย้ายมา
นี่ไง แค่มีเขาก็โอเคแล้วเปล่า
บ้าไปนั่น
เกี่ยวเกี่ยวอะไรคะเนี่ย
เปล่า
ครับผมครับตู้
ไปมาหาใครครับ
เอ้ยเพื่อน
สวัสดีครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้จวนคนที่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยผมเรื่องที่แฟมหมายถึงว่าช่วยแบบเรื่อง
เย้
ของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับจอห์นสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้
อันนี้ชาแซมคนนี้เขาเป็น TC เก่าที่แฟม
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
อันนี้ ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
อันนี้เพื่อนผมชื่อโรเบโตวินเดอร์เฟล
โรเบร์โตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโรเบโต
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ครับ
เออเดี๋ยวเอ้ย
ใช่ไหมครับ
โอ้ย
นี่เพื่อนคนนี้เขาดูแลผับได้นะเพื่อนบอกให้ไอเนี้ยไอเนี้ย
เอาดี เอาดีพี่
เออเฟี้ยวจัดอะเพื่อน
ไอนี่ดูแลผับได้นะ
สวัสดีอาเธอร์เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้แล้ว10 20คน
โอ้ยแย่ แย่
หือ
เขา
ผับเลย
ไปเสนอแอดมินแล้วด้วยเขาบอกอะเรื่องผับอะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูเพื่อนเดี๋ยวให้นี่จัดการให้เรื่องพวก entertain อะ entertainment อะ เซียนอยู่เซียนอยู่
ขอบคุณมากนะครับ
มีประสบการณ์อยู่
ครับครับ
ขออนุญาตนะครับพี่ผมมาขายประกันครับใครสนใจไหมครับ
แป๊บนึงน้องเขาคุยธุระอยู่ครับ
<laughs> น้องน้องประกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องแป๊บนึงเดี๋ยวประกันแป๊บ เพิ่งเจอสองคนนี้เมื่อกี้เลยยืนคุยสักพักแล้วยืนคุยมาสักพักแล้ว
อ๋อ
เงียบเลยดูดิ ผู้สาวอ่ะ
<laughs>
เขาแบบปิดกั้นเขาเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองอยู่คนเนี้ยเขาไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเจียวจ้าวอะไร เป็นแบบผู้สาวมีกำแพงอ่ะเย
ใครเพื่อน้ใคร
เนี่ยพี่คนเนี้ยพี่
ใช่
นี่ต้องทำลายกำแพงหัวใจแล้วอะมั้ง
อ๋อ
ฮะ
กำแพงเมืองจีนอ่ะหวงฟินหยิงอ่ะ
กำแพงกำแพงอะไรวะเพื่อน
อะไรนะ กำแพงอะไรนะ
หวงฟินหยิงอ่ะประเทศจีนอ่ะคนเนี้ยกำแพงจีนสูงจัดอ่ะ
เพิ่งรู้เหมือนกันว่ากำแพงชื่อนั้นน่ะ
นี่ไงคุณชื่อนะผมคุณชื่อคนในทวิตนะคุณปะเบลมอสอ่ะ
อืมคุณ
อ่า
คุณปะ
เธอ TRR เก่าไง
ผมบอกแล้วผมเจอ เออผมเจอหลายคนอยู่
TRR เก่า
ก็ พี่ก็จะได้
เดี๋ยวชกอ่ะชกแบบเดิมพันอะพี่เบ็ดอ่ะเบ็ดอ่ะเทคถ้าเบ็ดอ่ะ
คิดไม่ทันนะพี่
เนี่ยฝากดูแลนะจุบอลเห็นปะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมสอนเขาให้
จัดไป เดี๋ยวผมไปดูตำรวจแป๊บนึงผมอยากเห็นตำรวจเขาไอ้เนี่ยผมจะไปเป็นผบแป๊บนึง
25แล้วตำรวจ 25แล้วจบแคปได้แล้วจบแคปได้แล้วตำรวจ 25แล้ว
ฮะผบอะไรอะพี่ พี่เป็นผบอะไรอะพี่แจ๊ค
ไม่เดี๋ยวพี่จะไปเป็นไอ้เนี่ยผบตรอสมท
แย่
เขาคัดอยู่เพื่อนผมไปดูโคตรเยอะเลย
แย่
ผมเป็นผบแป๊บนึงเดี๋ยวมา
จูคุณ
ผบแปลว่าอะไรพี่ ผบย่อมาจากอะไรพี่แจ๊ค
ครับ
ชื่อจูออนเหรอครับใช่ไหมครับ
นั่นเท่าไหร่นะตานาทีรับ
ผบ
โอเคครับ
ฟรีนะ
เจสผบย่อมาจากอะไรพี่แจ๊ค พี่เจสผบ
ผบเหรอ ผีบ้องผีบ้องน้อง
ฮะ
ได้ได้ได้โอเคใช่ใช่ใช่
อะอะไรแบบ
เอาแล้วคุณไม่ขอเบอร์ผมเหรอ ไหนบอกคิดถึงผมไง
ได้ได้
เออคุณโลแล้วผมขอเบอร์ไว้หน่อยครับ
มีเบอร์ไหมล่ะคะ
อ๋อได้ครับ
ใกล้จะตายแล้ว
แล้วพี่ไม่สนใจหรอ
80709ครับ
71848ครับ
พี่ชายชื่ออะไร
ฮะ ขอใหม่
โอเคครับ
71848ครับ71848
สนใจไหมครับผู้หญิง
เขาจำแต่053161ไงเพื่อน
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูใช้เบอร์เดิมที่เนี่ยเดี๋ยวกูหารอแบบ
ว่าพระ
ดูแล
รอแบบเขาให้เปลี่ยนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวกูหาตามหาเลขเออเดี๋ยวกู
ประมูลเออ
เอาง่ายๆนะ
รอประมูลถ้าเขามีอะนะ
คุณนั่นแล้ว
เอ้ยเอาดีประมูลเลยเหรอ
เออ
โทรมากิ้งเดียว
เออเดี๋ยวหาเบอร์ประมูลเอาเบอร์เก่ากัน
คุณโทรมากิ้งเดียวบอกเลย
เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อประกันน้องเขาหน่อยปะเพื่อนแจ็ค
เออ <laughs>
เอ้ยน้องชายไหม
ไหนไหนไหนว่าเสนอประกัน
เบรกเสียเลย
น้องพี่สนใจประกันแล้วน้องชาย
น้องมานี่มาน้องมานี่มา
โอเคสวัสดีครับพี่
มามามาสวัสดีครับ
วันนี้ผมขายประกันครับ
เอานี่เร็วมานี่เร็ว
โอเคน้องมีแบบไหนบ้างครับ
อ่า มีอันนี้ผมรายเดือน20,000ครับ ปีหนึ่งแสนแสนนึงครับ
เฮ้ย ได้อะไรบ้างน้อง
อ่ะคิดก่อน
อ่าส่งฟรีทั่วไทยครับ
คิดก่อนใช่ไหมคิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่ไอ้สัตว์ไม่ได้คิดมาคิดมาแค่ขายประกันอย่างเดียว รายละเอียดไม่ได้คิด
ใช่ครับคิดไม่ทันครับ
อันนี้เองมาใครเนี่ย ผู้ช่วยเหรอ
มาคนเดียวครับ
แก๊งชื่ออะไรแก๊งชื่ออะไรแก๊งชื่ออะไร
แก๊งอะไรครับพี่
แก๊งล็อกเก็ตอะมึงอะทรงมึงโคตรแก๊งล็อกเก็ต
เดี๋ยวมันมีทำไมมีแต่คนบอกผมเป็นคนขายประกันนะพี่
คุณแซม
เฮ้ยแต่เองเหมือนจริงน้อง
เหมือนอะไรเพื่อน
เหมือนคนขายประกันอะ
เพื่อคุณจะถามอะไร
173
แต่ผมไม่ได้ขายดิ
ยุคนี้สุดหล่อเขาไม่แต่งทรงนี้กันแล้วน้องชาย
อ้าวทำไมอะพี่
เขาแต่งตัวเฟี้ยวๆแบบอเมริกาน้องวัยรุ่นอเมริกา
จริงพี่แบบโคตรหล่อพวกพี่โคตรหล่อเลยพี่รู้ปะเนี่ย
จริงปะ งั้นกูขายประกันมึงได้ปะ20,000
อะไรนะพี่
กูไม่กระทืบมึง
อ่ะ เรียกผมทำไมเนี่ยผมกลัว
ใครกระทืบมึงกูกระทืบให้เอาปะกูขายประกัน
ได้พี่ได้
เอามา
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
20,000เลข42
มี500พี่
เอ้า
มี500
ได้ถือว่าเองรับข้อเสนอนะเดี๋ยวพี่ถ้าพี่เจอเองในแก๊งไหนเมื่อไหร่อ่ะกูสัญญาเลยว่ากูจะไม่ปาณีมึง
โอเคพี่มาไอจีไลน์เดี๋ยวผมให้500กระเป๋าอะไรพี่
ฮะ
ไอกระเป๋าอะไรพี่
คุยกัน20,000ไม่ใช่เหรอ
ผมมี500
ทั้งตัวไปแล้วไง500อ่ะ
ได้พี่ผมเอางี้นะพี่ผมให้พี่หมุนทั้งหมดตัวเลย นี่มีทั้งตัวผมมี500เนี่ย
ได้น้องเลข42
ผมโดนพี่โทมัสปล้นไปหมดละ42ใช่ไหมพี่
เอาดีเองเป็นเด็กเรียนโทมัสเหรอเราชื่ออะไรเนี่ย
เวเลนครับเวเลน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาป่ะเดี๋ยวพี่พาเข้านามสกุล
โคตรหล่อ
นามสกุลอะไร
พร้อมลั่นป่ะล่ะเองพร้อมลั่นป่ะล่ะ
พี่ก้มดิ
ฮะ
ไม่ใช่พี่
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลพี่
ฟ้อง
ฮัลโหล พี่เป็นคนดี
เองพร้อมลั่นป่ะล่ะ
พร้อมมากครับพี่
ตอบมาเลยว่าดีหรือ
เตรียมตัวเตรียมใจมาพี่
นามสกุลเนี่ย
นามสกุลอะไรพี่
เอ้ยมีพื้น10 ทีดิน้อง
วาออปื้อเอาวะเข้าวะวาออปื้อ
เอ็งมีพื้นดิเอ็งมีพื้นดิไออะไรวอลลอนอะ
อ่ะเวเลนพี่
มีพื้นดิมีพื้นดิพี่ดูดิ
ได้พี่ได้พี่ชายแป๊บนึง
ดูดิกำลังแขนมีเปล่า
มึงดับดังๆนะถ้ามึงไม่ดังกูทืบมึงตรงนี้แหละ มึงดับดังๆนะเอออะฮะ
ดังนะดังนะเดี๋ยวกู
ไม่น้อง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 ท่านี้น้องชาย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อันไหนพี่
สวัสดีครับตรงนี้มีคนแบดแบดไหม
1 2 3นี่
ผมแบด
คนไหนคะ
ผมแบดเลยคือผมแบดเลย
เหมือนกันทำแบบเพื่อน
นี่
แฟนเหมยลี่นี่
ได้เลย
เอ้าคือผมแบดเลย
คุณเป็นแฟนเหมยลี่
468เอ้ย466 466 466
ได้ครับ466
คือผมแบดเอ้ยพี่ดูรถคันนี้ดิโหเป็นไง
มีพื้นดิมีพื้นดิมีพื้นดิ
ครับได้
ฟิลไลท์พานิกาเล่
ไม่ใช่ดิ
ฟิลไลท์พานิกาเล่อะ
อะไรนะ
ดูเบิ้ล
มีพื้นดิมีพื้นดิ
นับ
นับเลยนับ
นับด้วยนับด้วย
มึงนับดิ มึงนับดี
หนึ่ง
เสียงดัง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเท่าไหร่อะพี่
มาพี่ชก
20น้อง
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครบแล้วครับพี่
เออรู้มา
ไหนครับ
โอเคแค่นี้แหละไปเฮ้ยแยกย้าย
อ้าว อ้าว อ้าวพี่ แล้วประกันผมอ่ะพี่ประกันผมอ่ะ
ทำงานดีกว่าเว้ยเฮียแม่งมีแต่คนขายประกันต้องตีเลยไม่ไรสาระชิบหายเลย เอ้ยไม่พี่แต่ว่าพี่ไม่ได้ด่าน้องนะ
อะไรวะไอ้พวก
ประกันผมอ่ะพี่ประกันผมอ่ะ
บอสไต่กีฬาคุ้มอยู่นะมันได้กล่อง
ให้มีอะไรโทรหาพี่น้องแจ็คกี้จันทร์อังคาร
เบอร์อะไรพี่
แค่ top 10มันก็ได้แล้วอย่างต่ำ
แล้วเบอร์อะพี่
ปั่นอยู่เลย
เสียเลย
ใช่เหรอได้เท่าไหร่
ว่างๆใช่กล่องหนึ่งมันก็3-4 40,000ใช่ไหมแล้วก็ที่หนึ่งอ่ะ4กล่องที่สอง3กล่องที่สาม2กล่องมันก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆผมว่าคุ้ม
พี่ชายใหญ่พี่อะไรนะพี่
พี่เหรอ
ใช่ครับ
โอเคได้คุ้มอยู่ฮะมันเอาใช้ตีวุฒใช่ปะ
ใช่ใช่ใช้ตีอาวุธครับ
แล้วของที่มันตีขึ้นยากไปเองลองวิเคราะห์ดูดิได้ปะ
จริงๆมันก็ พอสมควรอะ
กลางๆ
ไม่ใช่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป
ไม่ใช่
ก็ได้ ผมก็ต้องเก็บตังค์ซื้อรถโลก่อนตอนเนี้ย
ไปทำอะไรต่อเนี่ยพี่
ฟาร์มหนักจัด
ต้องถ้ารถโลนี่คือคุ้มจัดเลย
เฮ้ยเอาดี
ใช่ครับผมว่าไอ้70 โลกับ100 โลเนี่ย
พี่ชาย
ควรซื้อเก็บไว้เลยตอนในระหว่างที่ก่อนที่แพ็กเกจมันจะหมดเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อไอ้รถแพ็กเกจเนี่ยมันฟาร์มได้วันหนึ่งเท่าไหร่คิดว่า
ผมไม่ได้นับเลยผมยัดตู้อย่างเดียวเลยรอขายวันสุดท้ายคิดว่า6 วันน่าจะได้7-8 แสน
ฮะ ดูจากราคา eco แล้วนะ
ใช่เต็มที่วันละแสนแต่ผมไม่รู้ว่าวันสุดท้ายที่คนมันโถมขายกันอะขายอย่างเดียวเป็นกระลำไม่รู้ว่ามันราคามันจะ drop ลงหรือเปล่า
อ๋อแล้วอย่างนี้คนใช้รถไอ้รถโลนี่มันก็คุ้มจัดเลยดิใช่ปะ
ใช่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 
ช่วงแรก ถ้ายัดตู้นะมันใกล้ด้วยใช่ปะมันใกล้ตู้ด้วยฮะ
ใช่ก็คือจุดเก็บจุดโพแล้วก็ตู้อ่ะมันเป็นสามเหลี่ยมเลยมันอยู่ใกล้กันมากที่สุดเลย มันเร็วที่สุดแล้วอ่ะ
คือเขาวางเป็นสามเหลี่ยมมาที่เนี่ย
ไม่ใช่ครับมันเป็น บอสดูตรงเห็นป่ะเลเบลวะ เลเบลปุ๊บแล้วก็ตรงไปกระหล่ำแล้วก็วนไปด้านบนโพกระหล่ำแล้วก็กลับมาเก็บตู้ แต่บางคนเขาก็เก็บแบบไม่โพอ่ะเอาไปยัดตู้แต่ผมว่ามันใกล้ขนาดนี้ก็เลยโพเลยยัดตู้แล้วคอยโถมไปขายนะผมว่าเร็วสุด
อ๋อ